ตอนนี้ก็คือขั้นตอนที่หนึ่งนะครับเราก็จะมาแกะพระเอกของเรื่องนะครับ ก็คือปลาดุกนะครับ ซึ่งตอนนี้เราก็ มาสาธิตการแกะปลาดุกนะปลาดุกที่เราใช้เนี่ยคือเราใช้แต่เนื้อปลาดุกนะครับ เราไม่ใช้เราจะไม่ใช้หนังนะเพราะว่าเดี๋ยวจะทำให้เวลาทอดแล้วน้ำมันกระเด็นนะฮะ อ่ะเดี๋ยวแกะเสร็จแล้วมาดูกันเลยครับ
เฮ้ยมันจับมันเป็นแผ่นๆวะดูดิ ไม่ใช้ได้บดเนี่ยนะ ตอนนี้ก็เป็นถึงขั้นตอนทอดปลาดุกฟูนะคะ เรามาดูกัน ว่าผลออกมาเป็นยังไง
ตะล่อมตะล่อม
ต้องไฟแรงนิดหนึ่งนะคะ พอพอ
ครับขั้นตอนต่อไปเราจะมาทำน้ำยำกันนะครับ ซึ่งน้ำยำวันนี้เราก็จะ อันดับแรกเราก็จะเทน้ำปลาลงไปก่อนนะครับ น้ำปลา สองช้อนโต๊ะนะเอ้ยสองช้อนนะครับ น้ำตาลทราย แล้วก็น้ำตาลปี๊บนะครับ เราไม่ต้องเอาไปต้มครับตอนนี้แล้วก็เอาเข้าไมโครเวฟได้เลยนะครับ ใช้เวลาประมาณสามสิบ วินาทีนะครับ หรือครึ่งนาที หลังจากที่เราเอาไปเข้าไมโครเวฟสามสิบวินาทีเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปนี้เราก็จะ ใส่ มะนาว โอเค เสร็จแล้วเราก็เอามาราดที่มะม่วงนะครับ น้ำมันราดลงไป
มันอมไม่ถึง
ใช่ มะม่วงที่เราหั่นเตรียมไว้เรียบร้อยนะครับ ใส่หอมแดง โอเค คราวนี้เป็นน้ำยำเราก็เสร็จแล้วนะครับ
หรือเปล่าลืมอะไร ตัว
แล้วก็โรยถั่วด้วยถั่วลิสงที่เราทอดเตรียมไว้เรียบร้อยนะครับ
ผักชีไม่มี
อันนี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับยำปลาดุกฟู
หน้าตาน่ารับประทานค่ะ
เป็นไงบ้างครับหน้าตา
รับรองความอร่อย
รับรองความอร่อยรสชาติ นี่ด้วยแบบ สุดยอดพ่อครัวระดับ
เชฟโบ๊ทกับเชฟไมค์
ครับยำปลาดุกฟูของเราครับ หน้าตาเป็นไงบ้างครับน่ารับประทานไหม แต่รสชาตินี้ ก็ เหมือนหน้าตานะครับน่าอร่อย ชวนให้ลิ้มลองนะครับ มีการจัดจงจัดจานเนี่ยนะฮะ